ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำงานของ week ที่หกนะครับ ก็จะเป็นในหัวข้อของ sheet metal นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อันดับแรก ให้เราเลือก อืม front plate เพื่อจะทำเส้นตรงนี้นะครับ ก็กดคลิกขวาที่ front plate แล้วก็กดตรงนี้เพื่อที่จะสเก็ตภาพ แล้วก็มากดตรง middle midpoint line นะครับ ตามที่เขาบอก โอเคครับ ก็แบบนี้นะครับ ก็ติ๊กถูกเสร็จแล้วก็มาลบ เสร็จแล้วเราก็มาลบเส้นข้างบนตรงนี้นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็กดที่ Smart Dimension แล้วก็ปรับขนาดให้มันตรงตามที่เขาบอกนะครับ ข้างล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ซ้ายกับขวาเป็น แปดสิบ นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดที่ Base Flank Tab นะครับ ตามที่เขาบอก แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับ Deep ตรงนี้เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า ก็ Thickness เป็นสาม แล้วก็ Bend Radius เป็นหนึ่ง โอเคครับ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะ ก็กดต่อไป เขาบอกว่ามันสามารถ สามารถแบบกางออกได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นนี้ แล้วก็ถ้าจะหุบหุบเข้าก็กดตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วให้ไปที่ Extrude Cut นะครับ เดี๋ยวต้องสร้างวงกลมนี้ก่อน เพื่อที่จะ Extrude Cut แบบนี้นะครับ วงกลมเขาบอกให้เอาประมาณ สี่สิบ นะ diameter สี่สิบ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่เครื่องมือ Extrude Cut แล้วก็เขาบอกให้ to all เลยนะครับ คือเจาะให้มันทะลุหมดเลย แล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนเป็น แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ไปที่ Feature Flank นะครับ แล้วให้กดตรงขอบ จะได้ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ให้ เลือกที่ bottom นะครับ เพื่อจะสเก็ตด้านล่าง โอเคครับ แล้วก็ทำเส้นตรง ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่ tangent arc นะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ลาย กดตรงลายตรงนี้ให้มัน ให้มันตรงสเกลนะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ ไปที่ Smart Dimension แล้วก็ ปรับขนาดไอ้ตรงนี้ให้เป็น ยี่สิบ นะ แล้วก็รัศมีตรงนี้เป็น สิบ เสร็จแล้วก็ความยาวตรงนี้เป็น เป็น หก นะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ จากจุดยอดถึงจุดตรงนี้นะครับ เป็น สิบ ครับ โอเคครับ เราก็ได้หน้าตาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วก็กด exit ออกนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ให้เราเลือกตรงนี้นะ แบบนี้นะ โอเคครับ แล้วก็กดติ๊กถูกเลย แล้วก็เปลี่ยน กด ก่อนที่จะเปลี่ยนให้กดตรงนี้แล้วก็นี่นะครับ เราไม่ต้องใช้มันแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ ชิ้นงานแบบ ผิวเดิมนะ เสร็จแล้วก็ เลือกไปที่แบ็กนะครับ เราเลือกที่เครื่องมือ Mirror นะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ สะท้อนมันออกมาเป็นอีกฝั่งนะครับ กดตรง body ก็เลือกตรง body นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเขาให้ติ๊กถูกก็โอเคครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ คลิกไปที่ เครื่องมือ Edge Flank นะครับ แล้วกดตรงขอบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เซตค่ามาเลย ตัว D ตรงนี้เป็น สามสิบ Flank position ให้กดติ๊กตรงที่ offset นะครับ แล้วก็ปรับเป็น สิบห้า แล้วกด edit profile แป๊บหนึ่งนะครับ ใหม่ อันดับแรกให้กด แฟงนะครับ แล้วก็กดตรงขอบ แล้วก็ปรับขนาดตามเขาเลยนะ D เป็นสามสิบนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นเจ็ด อันนี้เป็นสามสิบ โอเค แล้วก็ flank position เป็น แล้วกด offset แล้วก็ offset มันก็จะปรับขนาดได้แบบนี้นะ เราให้ปรับตรงมุมนี้นะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลาง โดยที่ทำฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาให้เป็นสามหก ตามที่เขาบอกนะครับ ก็ finish โอเคครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้อต่อไปเลยครับ ก็เป็น ให้กดที่ mirror นะ เราให้เลือก ให้เลือก right plane นะครับ right plane แบบนี้นะ ก็คลิกถูกเลยนะครับ โอเค เฮ้ยมันเหมือนจะทำผิด อ๋อ ผมน่าจะทำผิด ขอย้อนกลับไปก่อนนะ แป๊บนึง นี่ครับ ขอย้อนกลับไป Edge flank นะครับ แล้วกดตรงขอบมัน ตรงขอบนี้แล้วก็ ตรงขอบนี้เป็น ความยาวนี้เป็นสามสิบ ต้องออกดิ ยาวเป็นสามสิบนะครับ ก็ให้เลือก ติ๊ก offset อันนี้เป็นสิบห้านะ แล้วก็ให้กดที่ edit flank profile นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ สามารถขยับตรงนี้ได้ แล้วก็ให้ไปที่ Smart Dimension ซ้ายกับขวาเป็นสามหกนะ โอเคครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็กด finish โอเคครับ เมื่อกี้มันไม่มีตรงนี้ยื่นออกมานะครับ ก็กดที่ mirror เหมือนเดิมนะ แล้วก็กดไปที่ right plane right plane อยู่นี่นะครับ ก็ ติ๊กถูก โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็ให้ไปที่ Blade Flange เหมือนเดิมนะ เราให้เลือกตรงนี้นะครับ ก็เขาให้สร้างสี่เหลี่ยม สเก็ตสี่เหลี่ยมออกมา นี่นะครับ แล้วก็ไปปรับขนาดของมัน ตรงนี้เป็นยี่สิบ ตรงนี้เป็นสี่สิบ ไปต่อ แล้วก็ ให้ปรับสมดุล ปรับจุดให้มันเท่ากันนะครับ แล้วกด เข้าไปที่ Smart Dimension นะ ให้ขอบตรงนี้เป็นสิบเก้า ตรงนี้เป็นสิบเก้านะ โอเคครับ มันก็ตรงแล้วนะ ให้ไปที่ Exit นะ โอเค ติ๊กถูกเลยนะ โอเคครับ เรียบร้อย ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราไป แล้วเขาก็ให้ไปที่ Sketch Bench นะครับ ให้ไปขีดเส้นตรงนี้ก่อนนะ ทำเส้นตรงนี้ก่อน แล้วก็ ให้ตรงนี้มันห่างกันแค่สิบ พอนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ Sketch Bench ให้เลือกตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ Tool Cut ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราไปกดที่ หรือให้ไปกดที่ unforce นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ แล้วก็ขอบมัน แล้วกดติ๊กถูก โอเคครับ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ เราให้ กดที่ extrude cut นะครับ ทำ ตีกราฟนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ ตั้งค่าเป็นตรงนี้เป็นสิบสี่ นะครับเป็นสิบสี่ อันนี้ก็สิบสี่ แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกที่หัวข้อ extrude cut เพื่อที่จะตัดมันนะครับ โอเค ให้เลือก to all นะครับ ตัดหมดนะครับ หรือถ้าใครไม่ถนัดก็เนี่ยครับลากเอาก็ได้ แล้วกดถูกนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ ไปที่ float ครับ แล้วให้เลือกตรง ขอบนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก โอเคครับ ก็จะได้เหมือนเขาแล้วนะ แล้วไปที่ edge flank นะครับ ตามที่เขาบอก แล้วก็กดตรงขอบตรงนี้นะ เราให้ปรับขนาดตามเขาเลยนะ ก็ อันแรกเป็น angle นะครับ เป็นมุม เอาไว้บอกให้มุม เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ เป็น by แล้วก็ ใหญ่เลย เอ้า เวรกรรม โอเค เอาใหม่แล้วกัน แปลงนะ เลือกตรงนี้เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ตรงไหน ก็ reverse direction อันนี้ แปดห้า แล้วก็ ไปที่ Custom นะครับ Custom Relief นะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสาม โอเคเลย แค่นี้แหละครับ ก็จะยุ่งยากนิดนึง ก็ close corner นะ กด close corner เสร็จแล้วก็ select ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปกดที่บัตร select อันนี้นะครับ แล้วก็คลิกติ๊กถูก โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เขาบอกว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ กางออกขี้มันออกนะครับ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะ ถ้าจะหุบเข้าก็กดที่เดิมแบบนี้นะ โอเคครับ น่าจะเสร็จแล้ว ต่อไปก็เหลือเป็นในหัวข้อของ เอ่อ drawing นะครับ drawing เนี่ยให้เราเซฟไฟล์งานนี้ก่อน เซฟเป็น part หนึ่งสามก็ได้ เซฟตรง desktop นะ แล้วก็ไปที่ option นะครับ drawing display style นะครับ แล้วก็ under tangent under tangent แล้วก็ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปทำ drawing กันเลยก็เราใช้กระดาษแผ่นนี้ที่ทำ drawing นะโอเคครับ ติ๊กถูก แล้วก็ไปที่ Model View นะ Model View เสร็จแล้วก็ กดที่ Use Custom Scale นะครับ เราก็ให้ ปรับสเกลไว้ตรงเนี้ยเป็นหนึ่งต่อสามนะครับ เพราะว่าหนึ่งต่อห้าเนี่ยมันเล็กไป แบบนี้นะ กด ทำไมนะครับ ผมเลือก อันนี้ผิด ก็ Model View ใหม่นะ แล้วก็ เป็น Flat นะครับ แล้วก็เลือก Custom Scale เป็น หนึ่งจุดสาม เฮ้ย ทำผิด สักครู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องตีอะไรนะ ใช่ปะ อ๋อ โอเคครับ เข้าใจละ นี่นะ โอเคครับ ได้ละ นี่นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็แก้ชื่อแล้วก็ปรับ อ่า บอกขนาดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ